สวัสดีครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอก ครับทีมงานเมียนายนี่เขาจะเอามาลงตั้งน้ำพงนะครับ
ระวังลงนะ น้ำพอ
แต่นี่ในกล่องเชียร์เด้อ
เสียนกรไปแล้วนะครับตอนนี้
เสียนกรลงไปก่อนละ
น้ำเย็น
เป็นแม่น้ำนะครับ
อ๋อน้ำเย็นเงา
นั่นนะก้อนป่าออกให้นะจะมีหินนะ
เอาชัวร์ๆนะ
ของมันมีเด้อ
เสียนสันกันลงไปละตอนนี้
น้ำหอป่า
ตอนนี้เขาจะลองงมพอป่าก่อน
หัวโจนกันไหนต้น
เสียนแม่น้ำทั้งนั้นนะนี่นะ
เสียนน้ำมือสดซอพอวะน้ำมีป่ามีหมีวะ
ต้องเอามือลูบพอก่อนนะครับ ป่ามีมันจะจนใส่มือ
พอจะน้ำให้ขึ้นก้อนเนาะ
ก็จะเอาแหมาควบกำ
ก้อนขึ้นก้อนเหรอ
ปลากำหิน
<laughs> นี่เครื่องรูปนี่เป็นปลาบะหินนะครับ
ปลากระบอกนี่เนี่ย
มีป่า
ปลากระงุนบอกเนี่ยเนาะ
เสียนก้อนว่าเดี๋ยวไหลป่าขึ้นทางบนไปนะครับ
ดูเสียงก้อนอะไรป่าเนี่ยนะ
เฮ้ยมาดำให้
ดูเสียงบอกก่อน
ฮะ
บอกนะ ทำสิเจบอกเนี่ย
ก้อนว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปทางบนมันนะครับป่าถึงจะมี น้ำ ถุงสุดตา <laughs> เสียนก้อนบอกปะป่าในโคนะครับ เอาไปงมดูแล้วตอนนี้เขาจะเอาแห่
ก่อน แห่ต่อได้เหรอ
ไปปก
ได้ไงแล้วงมเด้อ ไหนให้มันออก
เสียนบุญเซลว่ากระสังแกน้อยไปแก้วะ
นี่ไง น่ะดาวไหน
เสียนสันงม มือเปล่างมปัดสร้อย จะได้เมนูก้อยอยู่แก้วันนี้ <laughs> ทีมงาน มันรุ่นกันขนาดนะครับ ตอนนี้เขาจะเอาแห่ เอาไปปก ลากเข้าไปปิด โค เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับจะได้ผลก็ ใช่แห่เอ็นนะครับ ต้องมีเผาหรือมีเปาด้วย
ก้อนนั้นรุ่นไม่หาก้อน
<laughs> ทีมงาน อยู่ข้างๆกับเสียวกุ๊กก้อนละ มุดเข้าไปในป่า ไล่ป่ามันเข้าแห่นะครับ แห่เป้าเหมือนยังอ่ะ อ้าวโชว์ตัวโชว์ตัว โอ้ปลาสร้อยตัวจัดไง กินอยู่เนอะครับเนอะ จะกุ้มก้อยก่อนเนาะ นี่ก็ได้ตัวสองตัวปลาสร้อยนะครับ ลากเหมา เราต้องปีนใส่มันก็เข้าเป้าวันค่ำอะ ถึงว่าป่าป้าป่ามันได้ป่า ก่อน ตอนนี้เสียดายนะครับไม่ได้ลงไปเก็บบรรยากาศ มันเป็นป่าทั้งนั้นนะครับ กำลังมากันทัน รู้สึกก็จะได้ป่ากันอยู่
น้ำลึกกัน ลึกอ่ะ
ปลาเขานี่กันนี่
ฮะ อยู่ในแหเนาะ
กูก่อนว่าป่านี่ป่าไหนอะ10 ปลาย10 กว่าตัว อยู่ในเหวมันได้อยู่ครับ แต่บ่แต่บ่หู้ โอ้ได้ปานไหนแล้วครับเนอ
ตัวเดียวเนาะ
ผมมาได้มันลมหายใจหมดเนี่ย
น้ำลึกขนาดนั้น ปลาหินนะ
ปอดไหน เสียบยาโกนว่าได้ฮะ
นั่น
ได้ตัวเดียว
โอ้ได้แล้วนะครับผลงาน เป็นปลาหินล่ะ พอเหรอโอ้นะครับตัวจัดใหญ่เนอะปลาไหน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
ปลาอยู่นี่นี่เนาะ
จะวานแห ปลาอยู่โค
เกี่ยวเสียได้ก่อน
เราฟัง
มันก็เข้ามาที่เก่ากัน ปลาไหนมันจะหนีไปไหน เนี่ย
ต้องมุดน้ำลงไป ลึกแต่
มาสัน
หัน ไปแล้วกะ
มาแล้ว
นั่น
ปลานี่รอบนี้มันแก้เว้ย
ลากปกลากปกก่อน
เหงือกดำ
นี่เป็นน้อยไหน
นี่พอเหรอ
น้อยรู้
โชว์พอเหรอ
ปะตองปะตอง
เออโอ้ นี่งมมือเปล่าเลยนี่นะ <laughs> เจอเสียนเห็นแล้ว เสียนสันมันยังหอม นี่ก็มุด เสียนสันก็มุด
ปลาจุ่มไว้ที่นี่เนาะ
<laughs> หลุดปลาข้าวเนอะ
ลึกๆลักๆในป่าในนี้เลย
เออยังมาปกนะ
แห่ปก
ล้อมได้อยู่ก่ะ อุปกรณ์เป็นเน็ต ปกก่ ได้ทั้งน้ำก็ได้
ถอดลักออกไอ้เนาะ
มุดลงไปดู
เห็นไหมเห็น ไหนเห็น
ลูกน้ำยังเหรอเทิงนี่
น้ำอิงกะ
น้ำอิง <laughs> สุดยอดอ่ะ ก้อนนี่ลูกน้ำเผือเนอะ
กี่หมามาเกาไหนคนลิ้ม
ได้อยู่กะ โอ้โห ดำเอาบ่ได้ นี่แต่เนาะ แต่ธรรมดาเด้อลูกน้ำอิงนี่นะ ติดใจอยู่ แหงมี ที่บ้านก็เรือ เสาะป่าใสๆมา เห็นนะเห็นนะ
ปลาดุกเฮ้ย
เอ๊ะ
นี่
โอ้โห ได้ปลาดุกไงหม้อ ดูโอ้นี่มือเปล่านะครับเลย ก็ถ่าก็ถ่า ก็มาช่วยกันล้วนเนี่ย
มันจะไม่ปล่อยง่ายก็
ใจ
มีใส่
มีไอ้โง่มาดักให้เนาะ
นี่ก็บรรยากาศครับทอดแหมาฝากเดี๋ยวไปดูผลงานข้างบนผมกำ รอทีมงาน ขึ้นมาบนก่อนนะครับ
เขาเห็นแบบมาตอดกันเตอแต่โมเนี่ยป่า หนีมากอะเล่นกวนหลุมมัน
ลำล้วนพอ
ใครกระดาษใครอ่ะ
เอ๊ะโอ้นี่ปรากฏ
ปรากฏ
เอีย สุดยอด ตะลึงตะลึง
ก่อนนะมันใจมึง
ก่อน ใจมือเปล่างมได้จะหลายแล้วนะมันเนี่ย
มีถุงมือ
ฮะ
มันจะจับไปข้างซ้ายนี่กับยิงมือถุงมือว่ะ
โอ้นี่ดูน้ำแตะยอมแตะ ครับหมอ โอ้ป่า
นักเรานี่
อันนักขนาดวะครับ
ปลาอย่างนัก
นักขนาดครับปะกุน ปะกุนนะ
ดำละตัวดำลงไป
เออ
ตอนนี้ได้คำสาม
ปลา สามตัว ยอมละก็นี่ยอมละ เออนี่เสียนเป็นน้ำอิงนี่นะสุดยอด
สามตัว
ปลากดสามตัวคำเดียว อันนั้นผมมีแห่นะ ปรากฏ เมนูต้มส้มนี่สุดยอด
ป่าอยู่นี่หมดเนาะ
คอน
บอกเขาเตะนะปุ่นมันนี่เขาตอดกำเตอ
แกเอาวันนั่นไง
ดุน้ำเลยว่ะ
ลักออกไอ้แห่เขากว้างเนาะโอมเนาะ
นังปืนเป็นโคกะ
งูนขี้ดินเนี่ยเป็นเลือกขี้ดินเนี่ย
อ๋อเป็นลือพี่ดิน
ลูกนี้กับ
เต็มใจเขาดำน้ำลูกน้ำอิง
โอ้ ปลิมมาแป้มันเนี่ย เฮ้ยดูเงา เดี๋ยว อ๋อคน
อ้าวไปเห็นล้อม ปลาลิมแป้ โอ้เสียนสันเนี่ยแต่นะครับ จับมือเป่า โอ้หัวตุก
เลือกคำอยู่ไหน
ก่อนบอก
ไม่กระจกไปมันถึงได้กะกลางๆมันรู้
ปุ่นป่านัก
หมดเหียขึ้นมาเหียกัน กดนี่
โอ้ได้เลย กด
ลุกหนาวลุกหนาวเลย
เนาะ หนาวด้วยน้ำก็ลึกเลยเนี่ย
เยอะตัวแหกกูนี่สบายมากเลย
เนาะ น้ำมือ
โอ้ยเอาแหเพชรเด้อ
นั่น
ก่อน ก่อน เอาตัวนี้มันยิงเนี่ย
ข้าง
โอ้ ครับโอ้
กูก่อนลูกน้ำเพือถ้าอย่างนั้น ปะป่าหุเมกอยู่หันกุลุ่มกุลุ่ม นี่ก็มาใสๆนะครับ
ตัดโคละสันมันอยู่โคเนาะ
ก่อน เนี่ยระวังเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
แหบพกอ่ะ
เนี่ยระวังเนี่ย
เงาเลยเนาะ
ถึงอ่ะ ตอดผมเพ่เลยมั้ย เนี่ย
เออโดดเทนี่มันจะธรรม้ดา
ตอนแหงามเอ ย
แหกันนายที่ใช่เนี่ย
เนอะ
นี่กะ
เออ
แน่นอนกับนี่
ผมเพชรอะไรก็ไม่นะเอา
แต่ว่า
วันนี้ไป
รุ่น
บนนั่น
ไหน
อันนี้จะรุ่นแล้วนะครับเด้อรอบนี้
จะแห บนอ่ะ
วันนี้จะไปไหน ก่อนไหลก่อนป้าป่าเลย
ก่อนป้าป่าแล้วก็ น้ำสองขยึกนะ
ไม่หายเนาะ
อยู่ปุ่นอ่ะอยู่ออกปุ่นออกอ่ะ
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไหนเฮ้ยไหนเฮ้ยไหน
ไปไหนในแหกะ
ไปพี่
ไปไหนแหก็ไปไหนแต่
เด็กติดซอยอ่ะ ซอย
ดูแทะดูว่าดูหน้าผมเนี่ย
ออกไปแล้วหมู่ไปไหนตอนนี้ ต้องเห็น ไม่ไปทางพุ่นนะกะ
ปลาอยู่กะ เอาก่อน ปลาป่าอยู่กะ เฮ้ยคนเพื่อวาง
จะออก
ป่าไหนละคำนี้ ที่ใส่แน่หนาหน่อย เป็นแม่น้ำแม่น้ำงามอีกอะนะ
น้ำในงาม
น้ำไม่งาม
น้ำห้วยแม่งาม
น้ำจะได้หัวจน
ลึงๆแล้ว
เป็นรอบสุดท้าย ก่อนว่าจะออกไว้ละ
แหช่วยมันหน่อย
ช่วยเบาเนาะ
ตื่น
โอ้ โห <laughs> นั่น ไปเดี๋ยวไปดูผลงานนะครับติดตาม ได้กี่ตัวนะครับ โอ้หัวหน้า ต้องเอาไอ้สมบูรณ์มาตัวแก้ตัวใหม่
ขนาดตัวนี้แห่ปุดหัวครุออกไปแล้วนะ
ไอ้เสิร์ชบริการที่นั่นน่ะกำแคบเพื่อนทีมงานมึงหัวหนาม
ยังคือ
ดูผลงานก่อน
แล้วแห่ประทานเนาะ
เดี๋ยวนะมัน
เผาวอแฮ
โคแน่ มันแห่มันลงมาได้แล้วก็โคมันลงลุ่มมันก็เขาจะจกลงไปก็จกมาได้มันตึงแน่
โอ้นี่นะครับ ปลาใน ปลาสร้อยปลากด ปลาป่าเนาะปลาดุกปลาหลิม วันนี้เขาก็เอาสรรหา
จะได้นี่เขา
ตั้งหน้ามาฝาก
ก้อยมานี่
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกเอาบรรยากาศตั้งหน้ามาฝากนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามทางช่อง FC นะครับเมนูก้อยป่าสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณเนอะเซียนสัน นกน้ำอิง จับมือเปล่าก็ได้นะครับป่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับช่องชีวิตคนบ้านนอก หรือกดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานเมียนายด้วยนะครับขอบคุณครับ